สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับผม ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับสำหรับหุ้นเช้านี้เดสมอเร่หมดนะครับก็ต้องขอไปนะครับ ความต่อเนื่องนึกว่าจะเดินต่อไม่ต่อนะครับสำหรับนิเคอิเมื่อเช้านี้ เลขเหลือมานะครับเลขหายเช้าเก้ามาเลขเหลือเมื่อวันศุกร์เก้ามานะครับเก้ามาไปแล้ว รันเลขเหลือเลขหายบ่ายครับ หนึ่งเจ็ดแปดนะครับเปิดบ่ายผมทำตัวเปิดบ่ายที่บวกครับสอง สาม สี่ เก้า เก้าครับสอง สาม สี่ เก้า เก้าเลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิดตัวปิดเช้าสอง ศูนย์ สอง แปดครับศูนย์ สอง แปดใครมีเด่นอะไรลองเอาไปมัดดูเนาะ บ่ายนี้ที่ผมเล็งไว้โอกาสปิดตามชุดเช้าเป็นไปได้ครับ อีกอันนึงก็ชอบสี่ เมื่อเช้ากลัวชุดเช้าจะย้อนเหมือนกันแต่เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะก็ลอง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 แย่ๆไปก่อนครับบ่ายนี้เด่นสุดสี่ครับวิ่งบนล่างสี่ครับถ้ามาเจ็ด สอง สอง เจ็ดตามเมื่อชุดเมื่อเช้าขออภัยแล้วกันชอบสี่ครับชอบสี่วิ่งบนรุ่ล่างสี่นะครับวิ่งบนรุ่ล่างสี่เนาะ ถูกใจตามแล้วกันครับไม่ชอบผ่านครับในเมื่อยังไม่เดินตามเบาๆครับ สอง สี่ แปด เก้าครับ สอง สี่ แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ แปด สี่ใครอยากได้คู่เจ็ด สี่ แปด สี่ไปเทียบตามตารางดูครับแล้วก็แถมแปด สาม สาม แปด หนึ่งหานะครับร้อยมัดเก้าครับร้อยมัดเก้าครับ เห็นแดดแล้วท้อไม่ไหวจริงโหร้อนจริง อาบน้ำสองรอบแล้วนะ สามตัวนะครับเอาเก้าไปมัดนะครับถ้าอยากแตกตรงเนาะได้แนวนี้นะครับอ๋อ ก็ต้องขออภัยครับรถอีแต๊กวิ่งผ่านหน้าบ้านพอดีครับแล้วก็อย่าลืมสามแปดแปดสามนะครับติดไปครับหรือใครชอบเล่นเลขเหลือลองเอาไปวินดูแล้วกันเนาะยังไงลองฟังผมแล้วลองไปต่อยอดเอาแล้วกันนะครับยังไงก็พิจารณาดีๆเนาะ ส่วนตัวผมมันหลุดแล้วยิ่งหลุดด้วยเลขหลุดด้วยยิ่งร้อนไม่ใหญ่เลยอากาศยิ่งร้อนยิ่งร้อนไม่ใหญ่เลยยังไงก็เดี๋ยวลุ้นกันครับตอนบ่ายสามขอโทษครับบ่ายสิบสามนาฬิกาอ่าสิบสามนาฬิกาไม่เกินหนึ่งนาทีครับรู้ผลสำหรับนิเคอิบ่ายครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ